ก่อนที่คุณจะออกกำลังกาย คุณต้องรู้ด้วยว่า ท่านี้มันให้กล้ามเนื้อ ส่วนไหน แล้วกล้ามเนื้อแต่ละท่ามันชื่ออะไร เรามาดูคร่าวๆครับ คลิปนี้จะทำให้คุณรู้ แล้วคุณจะออกกำลังกายแบบถูกท่า แล้วจะไม่เสียท่าครับผม เราจะมาศึกษาเรื่องของระบบกล้ามเนื้อครับ ที่เขาเรียกว่า Muscular system นะครับ Muscular system ก็คือระบบของกล้ามเนื้อ เราจะมาศึกษาดูว่ากล้ามเนื้อในร่างกายของเราเรามีอะไรบ้างครับผมในการออกกำลังกายแต่ละท่าเนี่ยมันจะมี การบอกอยู่ว่า ท่าแต่ละท่าเนี่ยมันให้กล้ามเนื้อส่วนไหน สิ่งที่จะทำให้คุณเข้าใจในท่าในการออกกำลังกายได้มากขึ้น คุณควรจะต้องรู้เรื่องของกล้ามเนื้อครับ รู้ไหมครับว่า กล้ามเนื้อ ถ้าเราไม่มีเขา เราก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับกล้ามเนื้อมันจะมีอยู่สามประเภทนะครับ แต่ว่า อี พี นี้นะครับเราจะพูดในเรื่องของกล้ามเนื้อก่อนนะครับ กล้ามเนื้อมันจะมีสามประเภทก็คือมีกล้ามเนื้อ ลายกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้ทั้งสามอย่างนั้น ผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้ในเรื่องของตัวรูปร่างของเราก่อนว่าเรามีกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง ว่ากล้ามเนื้อด้านหน้ามีกล้ามเนื้ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ชื่อทางหลักที่เขาเรียกเวลาที่เราเขียนท่า exercise อะครับเขาจะใช้ชื่อกล้ามเนื้อพวกนี้เป็นตัวเขียน บอกท่านะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ในส่วนบนนะครับด้านหน้านี้ครับจะเห็นว่าตรงหัวไหล่นะครับ จะมีกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับเขาเรียกว่าตัว deltoid นะครับ deltoid ก็จะมีอยู่ในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านๆ ประมาณนี้ครับตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ กล้ามเนื้ออกเขาเรียกว่า pectoralis นะครับเขาเรียกว่า pectoralis นะครับกล้ามเนื้อหน้าอก แล้วก็จะมากล้ามเนื้อแขนด้านหน้านี้นะครับ กล้ามเนื้อแขนด้านหน้าเขาเรียกว่า bicep นะครับ แล้วก็พอลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นข้าง ข้างลำตัว external oblique นะครับผม แล้วก็มาเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อ six pack นะครับ ที่เราเห็นเห็นในรูปครับที่มีท้อง six pack อ่ะ อันนี้ เราเรียกว่า abdominal นะครับ แล้วก็ถ้าลงมาอีกต้นขาด้านหน้านะครับ เราเรียกว่า cross tricep อ่ะ เมื่อกี้เราได้ดูในส่วนของเรื่องของส่วนข้างหน้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าด้านหน้าเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part ก็เป็น upper body ก็จะมีจะมีหัวไหล่นะครับ ก็คือ deltoid นะครับ จะมีหน้าอกก็จะเป็น pectoralis นะครับผม แล้วก็จะมีแขนด้านหน้า bicep นะครับ แล้วก็จะมีเอว external oblique นะครับผม แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อ ท้องด้านหน้านะครับ เขาเรียกว่า abdominal นะครับ ลงมานะครับ ส่วนของ lower body นะครับ ด้านหน้าก็จะมี quadriceps นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านขวากันนะครับ ก็เป็นด้านที่เราหันหลังนะครับ ก็ถ้าเริ่มมาจากด้านหลังนะครับ ตรงโหนกข้างข้างหลังนี้นะครับ ตรงที่เป็นบางคนก็เรียกว่าโหนกโหนกครับข้างหลังที่ตัวใหญ่ครับนะครับ หรือว่าภาษาที่เรียกกล้ามเนื้อเขาเรียกว่า trapezius ครับ แล้วถ้าลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นด้านหลังมันก็จะเป็นเดลตอยเหมือนกันนะครับ เป็นหัวไหล่นะครับ ซึ่งหัวไหล่มันจะมีด้านหน้าด้านกลางด้านหลังนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรายืนข้างหลังเราจะเห็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วยนะครับ แล้วก็มาเป็นกล้ามเนื้อ ก็จะมาเป็นกล้ามเนื้อแขนด้านหลังก็เรียก triceps นะครับ triceps triceps นะครับ ก็จะมีสามก็เป็น tri คือสามมัดนะครับ กล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ พอลงมาจากหัวไหล่แล้วแขนด้านด้านหลังแล้วนะก็จะมีตัวปีกข้างหลัง ปีกข้างหลังตรงนี้ครับเขาเรียกว่าว่า latissimus ครับนะครับ เหมือนกับที่เราใช้ตรงปีกตรงนี้ที่ว่าตัวใหญ่แล้วเวลากางปีกเราจะเห็นตรงนี้ แล้วก็จะมาเป็นกล้ามเนื้อก้นครับกล้ามเนื้อแก้มก้นนะครับเราจะเรียกมันมัดรวมจริงๆแล้วนะครับ กล้ามเนื้อมันจะมีย่อยๆมาอีกนะครับ ผมจะเรียกเป็นมัดใหญ่ๆมัดรวมก่อนนะครับไอตัวกล้ามเนื้อก้นเขาเรียกว่า gluteus ครับผมหรือบางคนก็เรียกว่ากูชนะครับผมแล้วก็จะมาต้นขาด้านหลังนะครับก็จะมีต้นขาด้านหลังก็คือ hamstring นะครับก็คือ hamstring กล้ามเนื้อขาด้านหลังนะครับ แล้วก็ลงมาอีกนะครับ ก็จะมีตัวของตัวน่องนะครับ ก็กล้ามเนื้อน่องเรียกว่า gastrocnemius นะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างต่อ แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อขาด้านล่างนะครับเขาเรียกว่า soleus นะครับผม ก็เรียนรู้กล้ามเนื้อแล้วนะครับ ก็พยายามนะครับ ศึกษานะครับว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับ เล่นยังไงนะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่มีท่าอะไรบ้าง กล้ามเนื้อแขนมีท่าอะไรบ้าง แล้วคุณต้องการที่จะเล่นในส่วนของตัวปีกข้างหลังนะครับ latissimus เล่นท่าอะไรนะครับ แล้วคุณต้องการที่จะบริหารก้นนะครับ gluteus เล่นท่ายังไง ถ้าเกิดคุณรู้จักชื่อท่าแล้วนะครับ มันจะง่ายต่อการหาท่านะครับ อยากจะออกกำลังกายให้เป็นท่า ก็ควรจะรู้ท่านะครับ เดี๋ยวจะพลาดท่า ขอบคุณครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย